สวัสดีครับ มาพบกับผม ตุ๊ต๊ะครับ ทุกคนรู้กันไหมเอ่ยว่าผมเป็นแมวสายพันธุ์อะไร ใช่ครับ ผมเป็นแมวสายพันธุ์วิเชียรมาศซึ่งเป็นแมวไทยโบราณตามสมุดข่อย วันนี้ผมจะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวเกี่ยวกับแมวไทยโบราณตามสมุดข่อยกันนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยครับ แต่ก่อนจะไปฟังนั้นเรามาทำความรู้จักกับสมุดข่อยกันดีกว่าครับ สมุดข่อยหรือสมุดไทย เป็นสมุดที่มีลักษณะพิเศษเฉพาะตัว เล่มสมุดทำด้วยกระดาษข่อยที่ทำมาจากต้นข่อย สมุดข่อยมีลักษณะแผ่นยาวแผ่นเดียว พับกลับไปกลับมาให้เป็นชั้น ให้ได้ออกมาเป็นเล่ม ส่วนมากจะใช้เพื่อบันทึกเหตุการณ์เรื่องราว หรือคำสอนต่างๆครับ ในปัจจุบันถ้าหากเราพูดถึงแมวแล้วก็ เราก็จะนึกถึงสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆ น่ารัก ขี้อ้อน แสนซน จนทำให้เจ้าของหลงรัก และเลี้ยงมันไว้เสมือนเป็นสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวครับ และแมวไทยนั้นเป็นแมวที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศไทยครับ คุณสมบัติที่ทำให้แมวไทยเหนือกว่าแมวชนิดอื่น คืออุปนิสัย ความเฉลียวฉลาด รักบ้าน รักเจ้าของ เป็นตัวของตัวเอง รู้จักประจบ และที่สำคัญ คือรักอิสระเป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งถือว่าเป็นบุคลิกประจำตัวเลยครับ แมวไทยโบราณตามสมุดข่อย ตอนนี้เหลือไม่กี่สายพันธุ์แล้วนะครับ สมุดข่อยที่ได้มีการจดบันทึกประวัติแมวไทยมาไม่ต่ำกว่า 600 ปี ซึ่งสามารถตรวจสอบหลักฐานได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว สมุดข่อยโบราณที่ได้บันทึกเกี่ยวกับแมวไทยโบราณนั้น มีหลากหลายฉบับมาก มีทั้งบันทึกในประเทศไทยและต่างประเทศ แต่ที่จะนำมาให้เรารับชมกันส่วนใหญ่นั้น จะเป็นฉบับที่ทางเจ้าหน้าที่ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นฉบับที่สมบูรณ์มากที่สุดครับ และในปัจจุบันยังมีสถานที่ที่ยังคงรักษาสมุดข่อยนี้ไว้ เช่น วัดอนงคาราม ซึ่งเป็นสถานที่ที่บันทึกไว้นั่นเองครับ เอ๊ะ ทุกคนสงสัยกันไหม ว่าแมวจรที่พบเห็นทั่วไปกับแมวไทยโบราณนั้น มันจะเหมือนกันไหมนะ ผมจะบอกให้ฟังนะครับ ความแตกต่างระหว่างแมวไทยโบราณกับแมวจรที่พบเห็นทั่วไป โดยส่วนใหญ่ คนมักจะมองแมวตามถนนหนทาง โรงเรียน โรงอาหาร หรือสถานที่ต่างๆ เหมารวมว่าเป็นแมวไทย พอพบเห็นได้ทั่วไป ยกตัวอย่างเช่น แมวที่มีสีส้ม สีดำ หรือแมวลายสลิด ซึ่งจริงๆนั้นไม่ใช่แมวไทยโบราณ
No.
เจ้าแมวจรจะแยกออกได้อย่างชัดเจน เพราะแมวจรไม่มีประวัติที่มา ซึ่งเราไม่สามารถทราบที่มาของแมวเหล่านั้นได้เลย อาจจะเป็นการผสมข้ามสายพันธุ์กันไปมานั่นเองครับ แมวไทยโบราณ
Wow.
หรือแมวไทยที่แท้จริงนั้น ต้องเป็นแมวที่มีที่มาที่ไป และสามารถรู้ได้ว่า พ่อและแม่ของเขาเป็นสายพันธุ์แท้หรือไม่ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมเอ่ย ระหว่างแมวไทยโบราณกับแมวจรที่พบเห็นทั่วไป เอ๊ะ แต่ทุกคนสงสัยกันไหมเอ่ย ในสมุดข่อยโบราณที่ได้บันทึกมาไม่ต่ำกว่า 600 ปีนั้น ได้กล่าวถึงแมวไทยไว้ทั้งหมดกี่สายพันธุ์นะ ในตอนต่อไปผมจะมาพูดถึงแมวไทยโบราณว่ามีกี่สายพันธุ์และสายพันธุ์อะไรบ้าง สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ